พอมาเล่นของพี่แอนอย่างเงี้ยคนอื่นเขาเครียดนะต่อเราไม่เครียดเลยเหรอ
ไม่เลย
เขาใจดี
เขาใจดีเนาะ
พูดตรงๆนะ
อืม
ไม่ตรงรีวิวเลยครับ
เออ
อ๋อ
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่สำหรับผมคือ น่ารักมาก ใจดีมาก ถามไถ่ตลอด
โห
เขาไม่โหดคนนะเข้าใจผิด
เนียบโหดนะ โอ
ไม่เขายัง้ไม่ได้ออกหรือเปล่าเหมือนยังไม่แบบโหยังไม่นี่ยังไม่เออมันยังไม่ได้ฉากแบบพีคๆอ่ะต่อ
เขายังไม่ได้แบบ ซีนแบบ พีคๆหรือเปล่าต่อ เออ เราเออ
หรือเพราะว่าเราหงายการ์ดก่อนตั้งแต่วันแรก
เออ
หมายถึงว่าเราไม่รอให้เขาชาร์จเรา
เออ
เราชาร์จเขาก่อนเลย
เออ เออ
ไม่แต่มันเป็นสูตรผมนะ หมายถึงว่าผมรู้สึกว่าผมชาร์จ ชาร์จทีมตั้งแต่แรกมากกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นการทำงานร่วมกัน เราเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นนักแสดง เราเป็นทีมเขานั่นแหละ
ต้องรีวิว เขียนรีวิวให้พี่แอน รีวิวใหม่พี่แอนใหม่
เอาสำหรับผมผมว่าเขาใจดี แล้วก็ข้อดีที่สุดที่เจอตอนนี้ก็คือ ทุกความหวังดีของเขาอะมันดูออกว่าเขากำลังทำเพื่อโปรเจกต์ นั่นแปลว่า